เดี๋ยวผมจะสั่งแสดงความเคารพ ถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์ตรงหน้าวันหยัด ยกอก อึบ มือลง
ครับ
เดี๋ยวผม ถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์ตรงหน้าวันหยัด ยกอก อึบมือลง เชิญทำบุญของ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวผมจะสั่งความเคารพ ถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์ตรงหน้าวันหยัด ยกอกอึบมือลง เชิญเอาไปมือของที่นั่งธรรมดา
ขออนุญาตเรียนเชิญประจำจุดพักคอยครับ
ผู้ติดตาม เดี๋ยวสองตามจุด ขอผู้สั่งทำความเคารพ ถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์ตรงหน้าวันหยัด ยกอก อึบมือลง เชิญทำบุญของธรรมดา ผู้ติดตามผู้พยายามด้านหลังครับ เรียนความผู้สั่งแสดงความเคารพนะครับ ถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์ตรงหน้าวันหยัด ยกอก อึบ มือลง เชิญทำบุญของท่านสมณะเลย
ท่านพลตรีสุรเทพหนูแก้วผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ของ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายกสภาทหารผ่านศึกนะครับ ซึ่งก็จะวางโดยทางท่าน 23 ครับพระองค์นั้นได้รับถวายพระสมัญญาจากกองทัพเรือผู้ออกแบบ พระรูปนั้นจะมีขนาดความสูงเท่า ครึ่งของพระองค์จริงนะครับสูง 2 เมตรสูง 4 เมตรนะครับ 40 เซนติเมตรรวมความสูงจากทหารผ่านศึก
พร้อมแล้วครับ
นะครับ
เดี๋ยวให้เข้าไปเชิญในร่ม
จากนั้นก็ผู้ร่วมพิธียืนไว้อาลัย1 นาทีแตรเดี่ยวเป่าแตรนอน1จบ ผู้ควบคุมแถว สั่งถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์นะครับ
10 โมงนี้เริ่มนะ10 โมงครับ
เรียนเชิญ นายธนนท์ธีรภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรครับ
ถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบวรเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตรงหน้าวันยัด ยกอกอึบมือลง
ทหารผ่านศึกเขตชุมพร พร้อมด้วยพันโทชัยวุฒิสุวรรณครับนายทหารผ่านศึกอาวุโสครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระยาบวรเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตรงหน้าวันยัด ยกอก อึบมือลง
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับก็ เป็นท่านพลตรีสุรเทพหนูแก้วผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 หัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตชุมพร ครับได้อ่านคำปราศัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายกสภาทหารผ่านศึกครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
คำปราศัย นายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายกสภาทหารผ่านศึก เนื่องในวันทหารผ่านศึกวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 พี่น้องทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกที่รักทุกท่าน เนื่องในโอกาสในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ศกนี้ ผมในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และนายกสภาทหารผ่านศึก ขอส่งความระลึกถึง และความปรารถนาดี มายังทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารนอกประจำการ ตลอดจนผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ ในการปกป้องอธิปไตย และรักษาความมั่นคงของชาติ ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ นับแต่อดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอให้ท่านทั้งหลายยืนไว้อาลัย และน้อมคำนับต่อดวงวิญญาณ ของผู้กล้าหาญทุกสมรภูมิรบ
นะครับ ครับในนามของทางสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึก โดยทางท่านพลตรีสุรเทพ บัวแก้วผู้บัญชาการกองทัพทหารบกที่ 44 หัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตชุมพรและก็
ให้ผมปลอมตัวไป ที่ไม่ปลอมเลยไปชุดเต็มยศเลยแขนยาว
ทีมงานผู้บริหารตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกๆตำแหน่งงานนะก็ต้องขอ แสดงความขอบคุณไปถึง ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้แทน จากทุกๆภาคส่วน
ประชุมจัดการนะ
ครับ ศาสนาตามลำดับในโอกาสนี้ครับครูศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่ 44 จะเป็นผู้นำกล่าวในการประกอบพิธีทางศาสนาตามลำดับ
ท่านพลตรีสุรเทพ กุมภาพันธ์ของทุกปี เหล่านักรบผู้กล้า ที่ได้เสียสละ สมาธิยามิ
สุราเมรยมัช
ผ่านศึกเขตชุมพรประธานในพิธี ดิฉัน นางนงนุช บุญญาพิทักษ์ผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตชุมพร ในนามของผู้เข้าร่วมพิธีและทหารผ่านศึกทุกคน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างผ่านศึกได้มอบหมายให้สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เขต 27 เขตทั่ว
พิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ ก็ได้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับ ท่าน พลตรีวรชัยสุวรรณบุญนะครับท่าน
ผ่านศึกให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบ และเป็นการบำรุงขวัญกำลัง
ครับขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติด้วยครับ
ส่งค่ะ
ท่านพลตรีพลชัยสุวรรณบูรณ์ สมาชิกวุฒิสภา พี่น้องทหารผ่านศึกและท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มา เป็นประธานร่วมในพิธีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับพี่น้อง ที่ได้รับการประกาศเกียรติคุณทุกท่าน รักษาเกียรติยศนี้ไว้ด้วยความภาคภูมิใจ